สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ซี
มองผมแบบนี้อะครับ
เอช ค่ะ
ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณ
อย่ายั่วพี่ดิ
อืม
มากๆค่ะ
บอกลูกบอยแล้วหัวหล่อให้ฟังแหน่น้องแอน บอกให้คอยหัวแหน่
พี่บอย เครียดจริงๆเดี๋ยวช่วงนี้เอาจริงๆหนูขนาดหนูกลับมาหนูยัง ห่างกันเมื่อวานเนาะที่กลับบ้านอะ
บอยไม่อยากอยู่ใกล้เลยเพราะกลัวเขารำคาญเพราะว่าทั้งโทรศัพท์ทั้งไอด้วย
หนูจนแบบ หนูจนแบบว่าเออพี่ไปเคลียร์งานเลยไม่ต้องกลับมาไปนอนบ้านเลย บัดนี้อั่นพ่อกลับมาแล้วอ่ะ หิวข้าวเจ๊สิเมีย
เอาเขาไม่ได้กินเขาเนาะ
โอ้อยู่แล้วก็เป็นแบบอืมก็ส่งสีเครียดส่งสียากเถอะเนาะข่อยก็เครียดหยังเต ข่อยเก็บอันเสื้อผ้าแหม คือเสื้อผ้ามันมันตั้งแต่เราไปทัวร์มาเนาะกี่เดือนอะ แล้วมันอยู่บนห้องห้องเล็กทั้งหมดคือแอนกองแบบเสื้อผ้าซักมาแล้วก็กองกองกองยังไม่เก็บจัดเข้าที่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วต้องมารอเก็บกระเป๋าใหม่เพื่อที่จะไปเดินเดินสายต่ออะไรเงี้ย คือเคลียร์เสื้อผ้าแบบปวดหัวมากทั้งเก็บห้อง
ของทึ่งขึ้น
โอ้ยขั้นจะให้แม่บ้านมาเก็บแต่จักสิเอาอันใดไว้แล้วให้เขามาเมียนนะนะ บัดนี้
แม่บ้านจะบอกโอ้โหขอคืนเงินค่ะ
เมื่อกี้เขาไม่พูดถึงเรื่องไม่รับบอกเรื่องไม่รับอะไร ทุกคนบอก เอฟ ซี โรเล็ก
เอฟซีนาฬิกาบอก
แต่คอยงงอยู่
โรเล็กอ๋อแม่พอง Happy Birthday นะคะ
โอ้สุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดนะแม่ มีความสุขนะคะขอให้ แม่มีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงนะจ้า
Happy Birthday แม่รัดน้ำเนี่ย
Happy Birthday แม่รัด
แม่ป่าได้นั่น แท้ได้นั่น
ส่งข้อความไปหาเราแล้ว
เอาตี เราอ่านอยู่ตี เล่นแต่เกมเนี่ย นั่งอยู่ในครัว เหรอ
เอฟ ซี โรเล็ก แต่พี่นิ้วก็ยังหมดจากเนาะ
อืม
เออ ฉันอยู่ในกลุ่มมีแต่แนวเดียวเดี๋ยวฉันจะไปกดหัวเราก็ไม่ทัน ไปพักผ่อนค่ะอย่าใช้กำลังมาก ยินค่ะค่ะคุณแม่
อ่าแต่วันนี้เสร็จเร็วจริง ผมกันแล้วล่ะ
ค่ะ เอาคือมีแต่คนพิมพ์โรเล็กเถอะ โรเล็กมี เอฟ ซี ตั้งแต่ยังไม่เกิด
เออเห็นไหมล่ะ ในใจ เอฟ ซี พ่อบอกว่าโอ๊ยเอาให้เร็วๆซะ อ่านี่ ในใจเขาน่ะ
มึงหนาก่อน
ป้าดก็ยังค่ะ
ฉันว่าจะขอเรื่องงวงช้างมาอยู่ที่ทำชุดนะมาติดตาก่อน
เอา คือวางสัน
มันต้องเหลี่ยมเนาะเธอมาเหลี่ยมๆเนาะ
โรเล็กเด็กมีบุญ
ตั้งชื่อลูกว่าโรเล็ก
ใหญ่เอียแล้วงานใจแห้ง <laughs> เดี๋ยวเราหายใจบ่ออก
อืมเลยแล้วจะมาพอใจของเราเสียงดังอย่างนี้เลยเดี๋ยว